มาดูตำแหน่งการวิ่งของลุคชอแล้วก็ดาโลครับในแมตช์ที่เจอกับเลสเตอร์ play นี้เริ่มจากที่แมนยูตัดเกมได้ทางกลางสนาม ก็จะมีการชิ่งกัน สาม คนคือบรูโน่ เวกฮอส แล้วก็สบิเซอร์ ให้สังเกตตำแหน่งของชอครับนี่เติมขึ้นมาแล้ว โดยชอที่อยู่ในตำแหน่งของ invert fullback ก็จะวิ่งดันขึ้นลายสูงครับ เพราะว่าแมนยูใน play นี้ไม่ได้มีตัวกองกลางตัวรุกไปยืนค้ำระหว่างแบ็กกับเซนเตอร์ ก็จะใช้ตัวแบ็กซ้ายคือลุคชอเนี่ยในการเติมขึ้นไปแทนครับ แล้วก็เป็นอีกจังหวะที่แมนยูตัดเกมได้ทางกลางสนามของซาบิเซอร์ แล้วก็ถ่ายบอลเร็วไปให้เฟร็ด play นี้ก็เหมือนเดิมครับลุคชอเติมมาตามนัด ถ้าดูในแนวดิ่งเนี่ยลายการยืนของชอกับกานาโชเนี่ยจะถือว่าทับกันครับทำให้กองหลังเลสเตอร์คือแบ็คขวาเนี่ยยืน cover พื้นที่คือสามารถประกบทั้งกานาโชแล้วก็ชอได้ โดยใช้แค่คนเดียว และพอสุดท้ายชอเคลื่อนที่เข้าใกล้กานาโชก็ไม่มีมุมจะส่งให้ครับ สุดท้ายเลยต้องสับไกลยิงเองครับ ส่วน play นี้ก็เป็นการเปลี่ยนแกนจากซ้ายมาขวาที่เร็วครับ ก็คือบอลอยู่ที่เวกฮอสสังเกตว่าดาโลเนี่ยเติมขึ้นมาแล้ว ส่วนบรูโน่นี่ก็คือยืนอยู่ในตำแหน่งด้านบนประจำที่ และจังหวะมันจะพอดีกันมากครับ คือดาโลนี่คือต้องรู้หน้าที่เลยว่าถ้าเพื่อนได้บอลในตำแหน่งนี้เนี่ยตัวเองต้องวิ่งเติมเข้ามา โดยที่ไม่ต้องรอเลย แล้วถ้าสังเกตจังหวะนี้ต่อครับ ลายในการวิ่งของดาโลกับบรูโน่ที่เป็นตัวปีกเนี่ยจะไม่ได้ทับกัน และในจังหวะนี้ดาโลก็เล่นฉลาดด้วยครับ คือรอให้ผู้เล่นเลสเตอร์เข้ามาลุมแล้วค่อยปล่อยบอลออกให้กับบรูโน่ซึ่งทำดีทุกอย่างนะครับเหลือแค่จังหวะสุดท้ายในการเข้าชาร์จ play นี้ก็เช่นเดียวกันครับ สังเกตตำแหน่งลุคชอครับเบอร์ ยี่สิบสาม ซึ่งถ้าใช้เส้นแบ่งครึ่งสนามเป็นเกณฑ์เนี่ย ผู้เล่น สาม คนกองหลังแมนยูก็คือยืน set up ตามปกติ ส่วนผู้เล่นทางฝั่งขวาเนี่ยมีทั้งหมด หก คนครับที่แมนยู overload ไป ดังนั้นภาพในเฟรมนี้จะมีผู้เล่นแมนยูอยู่ เก้า คน อีก สอง คนที่เหลือคือจะมี หนึ่ง คือเดเกอาและสองแรดฟอร์ดที่ยืนอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายซึ่งไม่อยู่ในเฟรมนี้ครับ และถ้านับผู้เล่นฝั่งเลสเตอร์ที่เทไปตรงนู้นทั้งหมดเนี่ยก็จะมีหมด เจ็ด คนครับ ซึ่งพอบรูโน่ตัดบอลได้ครับ ก็รีบเปลี่ยนแกนมาที่ว่างคือทางด้านซ้ายครับ ชอก็เติมมาตามนัด ถือว่าเป็นการเล่นเกมรุกที่ทำได้เร็วและก็ดีมากครับ พอสุดท้ายจบด้วยการยิงประตู